หลุดมาแล้วเว้ย
คั่นส้มเป็ด มีขาดเด้อ สีแหย่ลงลึกๆ ฝีมือปานนั้นละเว้ย ไปเฮ็ดเป็นอาชีพได้เลย พลิกขึ้น
ขวด ขาบ่วะ
นี่ครับ แยกเนื้อแยกดูกครับ ฝีมือ ฝีมือบ่าวโจนี่ ได้การขนาดเลย
เรียบร้อยครับ มาทางไหน ทางไหนเนาะ
เออ หงายใส่เลย นั่นแหละ อื้อหือ อันนี้มีหยังแหน่เฮา
มีกระเทียมก่อนเลย กระเทียม กระเทียม ตะไคร้
ตะไคร้ตำมุน
ๆ ฮากผักชี พริกไทย พริกไทยดำพร้อมเนี่ย มีบ่ เต็มช้อนแล้ว น้ำมันหอยครับ สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ย
คือหยัง
ซอสเทอริยากิไหม เฮาจะออก
เทอริยากิ
กลิ่นอายของญี่ปุ่นหน่อยนึง
จัดไป
รสดีครับ บึบเข้าไป นี่ครับ ผงแซ่บ
ผงวิเศษ ผงชูรส เอาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
เอาทานลงไป
นวดๆ คั้นๆ เลย เข้าเนื้อเลยบาดนี้ เนื้อๆ เน้นๆ
พอปะ เอาอีกปะ
นี่ละ เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่ง ระหว่างนี้ก็หาน้ำหาท่ามาถ่า
นี่ก็ลมบักอย่างแฮงนะครับ มื้อนี้พอดีมีข่าวพายุสิเข้า โอ้ เขาเจ้าว่าข่าวแม่นขนาดเลย มืดอื้อคือมาแล้ว ฟ้าฝน โอ้ คักอยู่ ได้บรรยากาศพอดีเลย
โอ้ จักสิโผล่บ่ทุกคน เป็นกระดูกเป็นโครงเนาะครับ เฮาก็สิเอามาต้มครับ ในหม้อนี่ก็ใส่เครื่องไปแล้ว ห่วงไข่มันครับ เป็นเป็ดไข่ เป็ดกาบ มีไข่บ่
เป็ดซุมนี้เขาเจ้าก็โละแล้วนะครับเนาะ ปลดระวางแล้ว เนื่องจากมันอายุหลายแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวได้มาต้มมาย่างมื้อนี้ ใส่ลูกโดดเข้าไปครับ ตามด้วยใบยอดมะขามอ่อน นี่ ใส่เทิงมะขามเปียกเทิงมะขามอ่อนเลย ตบท้ายนี่ครับ หอมๆ นะครับ ผักหอมป้อมครับ
ใส่ไปหน่อย
ใบผักอีตู่ครับ นี่นะครับ บรรยากาศแบบนี้เลย ฝนตกครับพี่น้อง ชุ่มฉ่ำดีขนาด ต้นไม้ต้นไหลก็สิมีแฮงครับอยู่นะ โอ้ อากาศร้อนๆ ก็พอได้เย็นนะครับเนาะ เนื้อเป็ดเฮาก็หมักได้เวลาแล้วนะครับเนาะ ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่าแล้วล่ะครับ นี่ครับ นำออกมาย่างเลยบัดนี้ โอ้ เต็มๆ เลย บ่มีกระดูกมากวนใจเลยครับ มีแต่เนื้อแต่หนังเน้นๆ เลยครับนี่ หมักเข้าเครื่องดีๆ หอมๆ เนาะ เครื่องหมักเฮาเน้นๆ เลยว่าทั่วไป แซ่บแท้แน่นอน
เข้มข้น เน้นๆ
แม่นบ่
แม่นๆ เฮ็ดใส่บัดนี้ เออ จั่งบ่ปะทะไฟโดยตรง จั่งสิบ่ไหม้ก่อนสุก อบไปในโตพร้อม แตกปุ๊ปะปุ๊ปะเลยข้างใน รมควันหอมใบตองครับ โอ้ แจ๋วเลย นี่แหละ มันก็สิบ่ไหม้ตั๊ว การย่างวิธีนี้มันก็เป็นการป้องกันบ่ให้เปลวไฟมันมาไหม้เป็ดเนาะครับเนาะ เนื่องจากว่าเป็ดมันมีความมันเนาะ บ่ซั้นน้ำมันก็สิย้อยลงไปใส่ไฟ ก็สิลุกบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้ม เป็ดก็สิดำไหม้ก่อนสุก นี่ครับ ใบตองนี่ซ่อยป้องกันครับ ซ่อยรมกลิ่นให้หอมพร้อม น้ำมันที่ออกจากเป็ดก็สิบ่ย้อยลงมาถืกไฟนะครับเนาะ ย้อยออกทางข้าง เบิ่งดูครับพุ้นเด้อ น้ำมันออก นะครับ น้ำมันทั้งนั้นเลย นี่ครับ มันไหลออกมานำใบตองนี่แหละ นี่ครับ ไหลมาแล้วนี่ ค่อยไหลมาแล้วนี่ นี่ครับ ไหลปอกแป๊กปอกแป๊กออกเลย น้ำมันทั้งนั้นครับ เก็บบักพริกไปตำแจ่วครับ แคโรไลนาริปเปอร์นะครับเนาะ นี่ เป็นมายูมายีจั่งซี้แหละครับ บักพริกอันนี้ แต่ว่าเผ็ดบักคักเลยล่ะนี่ นี่ครับ แคโรไลนาริปเปอร์นะครับ เนี่ย ซุมนี้เอาไว้ก่อน ยังอ่อนอยู่ นี่ครับ ไปตำแจ่วกินกับย่างเป็ดเฮา กระเทียมครับ เทียมจีนกลีบใหญ่
ตำก่อนได้ปะ
นั่นแหละ เผ็ดตายบ่เรื่อง
โอ้ นี่โคตรเผ็ดเลยเนี่ย
เอ้ย แสบฮ้อนเลยล่ะนี่ แคโรไลนาริปเปอร์ ไป
นี่ก็ฮู้เลยว่าเผ็ด
เออ มันกลิ่นมันทูขึ้นมาครับ เป็นกลิ่นแสบๆ ฮ้อนๆ ขึ้นมาเลยตัว ทีเด็ดเลยบักพริกอันนี้ เผ็ดแท้ว่าถืกกลิ่นแล้ว บุ้มไปโลด บึ้ม สัมผัสได้ถึงพลังเลย น้ำตาลครับ พอ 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 จะเป็นเสี้ยมแจ่ว
แถม บ่บอกว่าอีหยังอันนี้
เนี่ย ผงวิเศษ น้ำปลาครับ
มันเข้ากันกัน
นี่ครับ มะนาวก็แพงแพงช่วงนี้
ใส่เปลือกมันไปพร้อมบ่
บ่ มันจะขม
มันแพงเนาะ ใส่มันเบิดโลดอ่ะ
มะนาวก็ปาดเปียงละหน่วย หน่วยละเปียงเลย บีบเลย นั่นแหละ แข็งๆ เลยสิ
เอาแข็งๆ นี่แหละ
อื้อหือ โซนมาเหมือนกันนะ
นี่
คักเลย
แข็งๆ เลย
หลังจากเฮาย่างๆ อบๆ มาพักหนึ่งแล้วนะครับเนาะ ตัวเป็ดในสุกน้ำมันก็สิออกหลายแล้วครับ โอ้ย นี่ครับ บัดนี้เฮาสิมาแต่งสีมันเนาะครับเนาะ เฮาสิมาย่างให้มันถืกไฟโดยตรงเลยบัดนี้ ย่างเอาสีซื่อๆ ครับบัดนี้ สุกแล้วครับ เนื้อเป็ดนี่สุกดีแล้ว นี่ย่างถืกไฟโดยตรงเลยบัดนี้ หอมๆ เลย หอมกริว หอมกริวครับ ว่าหั่นนี่ซ้ำอบใส่ใบตองแล้วไป ว่าหั่นนี่หอมใบตองแล้วรอบแรก น้ำมันก็สิออกไปหลายแล้วนะครับเนาะ บ่ใส่ใบตองลุกบึมบั่มบึมบั่มเลยแหละ โอ้ ไฟแฮงนะครับเนาะ เบิ่งกันนะ ทางหนังเป็นตะกรอบไป เอ้ย ฟดบุบ
จวดจวด
ว่ามันทอดเอา คักเลยครับ อื้อหือ ครับ บ่าวโจกำลังไล่สีครับจังหวะนี้ ข้างล่างก็สิเกรียมจักหน่อย มีกระเทียมหลายนะครับเนาะ มีผักมีหยังหลาย ส่งเกรียมๆ จักหน่อย นั่นแหละครับ เอาทางล่าง เอาพอส่ำนั้น ส่ำนั้นพอแล้ว สีสวยแล้วทางล่าง ทางหนังเอากรอบๆ เลย กรอบนอกนุ่มในเลย โอ้ ลุกบึมๆ เลย ใส่เบิ่งกันนะ บ่ได้แล้วบ่ เอ้ย คัก สุดจัดเลย
ถ้าน้ำมันมันละลายลงไป
นี่ละ นี่ละ กรอบแล้ว กรอบแล้วแบบนี้ เอาไปพักไว้เย็นครับ อย่าฟ้าวหั่นครับ ให้มันดูดน้ำคืนก่อน มันจั่งสินัวๆ เนาะ ฉ่ำๆ ทางในกันไป หั่นเดี๋ยวนี้น้ำออกเบิด บ่ฉ่ำ ส่วนสิได้กินแห้งก่อน สับเป็ด สับเป็ด เป็ดไร้กระดูกครับ เนื้อหนังแข็งๆ โอ้ หอมเครื่องหมักแบบเน้นๆ เลยแหละ
เฮาต้องเอาทางไหนขึ้นนะ ทางนี้แหละ
ทางนี้ถ้าหนังกรอบมันสิแตกเด้
แม่นบ่
มันบ่กรอบปานใดเนาะ
โอ้ย มีดเฮาคมขนาด
ทางพุ่นดีกว่า อันนั้นจั่งสิบ่เสียถิ่ม
แม่นบ่
เคียงหมักอะ เออ
อ๋อ
เออ สับตอนสีใหญ่ๆ เราก็ได้
หั่นก็พอละมั้ง
มันฉ่ำดีเนาะ สุดยอดเลย ฉ่ำดีมากเลยครับ อื้อหือ
อุ่นเด้ คักอยู่ ข้างบนนุ่ม ข้างล่างกรอบ
ทีเด็ดเลย ปิ้นเลย อื้อหือ หนังกรอบๆ นะครับ แจ่มเลย
จิ้มแจ่ว
เป็นน้ำจิ้มนะ แจ่ว แจ่ว
เอ้ย พวงไข่
มาเป็นพวงครับ
ไข่เหลืองๆ
นัวแท้ ต้มอยู่น้ำบก เสร็จสรรพเรียบร้อยครับพี่น้อง ปื้ย ย่างหอมครับ ที่เด็ดเลย ย่างเป็ดครับมื้อนี้ ย่างเป็ดสมุนไพร ใส่กับน้ำจิ้มแจ่วพริกแคโรไลนาครับ เด็ดๆ เลย เบิ่งต้มครับ อื้อหือ เป็นตาแซ่บบักอย่างแฮง มีพวงไข่พร้อมนะครับเนาะ มันเป็นเป็ดไข่ เอา ยาว เบาโจ
เปิดหัวก่อนได้มันวะ
อันนี้น้ำอมฤต น้ำวิเศษ อื้อหือ แก้วขนาด
โอ้ย กินข้าวแซ่บ
เออ น้ำวิเศษนะเรา
น้ำวิเศษ เอาไหนก่อน ซดน้ำก่อนเลยเฮา ไข่หน่วยใหญ่นี่
คักเลย
เออ มันจะฮ้อนบ่
เป่าเลยเด้อ หน่วยใหญ่คักไข่ก็ได้ อื้อหือ
อืม
เป็นไง
แซ่บ
แค้น
เดี๋ยว ติ ตาม ฮ้อนพร้อม จ้ำแจ่วก่อนได้บ่
ได้ ได้ ได้
อืม อีกปั้นหนึ่ง ต้อง
ลองเบิ่งแต่มันกัน อย่าฟ้าวจ้ำ
แม่นบ่
เออ มึงมันเป็นจั่งใด มันแซ่บบ่ เอาหมักมา
ในดอกเลยบ่
เออ หมักมาชั่วโมงกว่ามื้อนี้
มันตอนใหญ่เลยเด้
ชิ้นเป่งๆ เลยอะ ฉ่ำๆ
หนังกรอบอยู่ เป็นเนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่ม
มัน
สุกดีวะ
สุก
เออ
มันไม่สีเหลืองไหม แต่ตอนนี้ต้องจิ้มน้ำแล้ว ความเผ็ดต้องสืบ
<laughs> โอ้เสียงกรอบ เมื่อกี้มันเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนี้ถูกแซงแล้วมีพริกอีกชนิดหนึ่งเขาเพาะขึ้นมาได้เป็นพริก
อืม
ที่มีชื่อว่า ลมหายใจมังกรแต่ว่าก็บ่ค่อยพบเห็นดอกที่พอหาซื้อหากินได้ก็มีแต่พริกอันนี้แหละ Carolina Reaper นะครับ
ใส่หน่อยได้เผ็ดอีหลี อีกตอน
จัดไป เกรียมๆ
หนังยิ้มแย้ม คุยเยอะฮะ
ห้ามให้นะ
เพื่อท่านผู้ชมเพชรได้เบิด
เออ บื้อเสียงกรอบ
หนังกรอบเนื้อนุ่ม เผ็ดทอดหนังยิ้ม
แจ๋วเลย
นี่สด แซ่บที่สุดในสามโลกเลย นี่ตอนนี้ หนาๆบังหนาๆไปเลย
ให้จื้อให้จำกันไปเลยตัวนี้
รู้เรื่องไปเลยแหละ คำนี้ ยังบ่พอ คุยซะอีก
ครับปากโปพอดี
อืม อืม
อดเจียวอะ
ที่เหลือ
ทีเด็ดเลย เข้มข้นเข้มข้นครับ เมนูเฮามื้อนี้ อย่างแจ่ม เอาบ่าวโจส่งท้ายคลิปจักบาทกันนะ ส่งท้ายคลิปนะ
เดี๋ยวก่อน ขอจะข้ามกันเลยวะ
หยุดบ่ได้ <laughs> ได้ลองแล้วหยุดไม่ได้ครับ
เครื่องเนี่ยไม่เลยเครื่องหมัก คุยเขาไปอีก
เข้มข้นนี่ดีป่ะอันนี้นี่ โคโลคิเลียนี่ยุ่งๆยากๆนี่มีแต่เครื่องหมักทั้งนั้นเลยเนี่ย
เหมือน
สุดยอดเลย
หอม แซ่บ ครับผม มื้อนี้เป็ดของเฮา ได้2เมนูซื้อมาตัวหนึ่ง แซ่บครับ เดี๋ยวมื้อหน้าหาแนวกินมาแซ่บๆ มาสู่พี่น้องอีกที แต่มื้อนี้ขอลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ พบกันคลิปใหม่ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ